ตอนนี้เหนื่อยยัง ท้อยัง ทำมากี่ปีแล้ว นะ เหนื่อยยังท้อยัง นะ เพราะฉะนั้นมาที่นี่เรียนเยอะๆอย่าบอกว่าไม่มีเวลามาดูไลฟ์ นะอย่าบอกว่าไม่มีเวลาจด นะ เพราะว่ามันเป็นวิธีเดียวนะมันเป็นวิธีเดียวที่จะแก้ปัญหาให้คุณได้ โอเค ศึกษาได้ไหมล่ะเรียนได้ไหมล่ะอยู่กับแม่งวันละสามสี่ชั่วโมงได้ไหมล่ะ นะอย่าขาดเรียนก็พอ โอเคไหมครับมันถึงจะรอดไง อ่ะทีนี้ รู้ว่าทุกท่านเนี่ย ทำไม่เก่งไม่มีความมั่นใจไม่เคยทำนะ ไม่เป็นไร คุณสมบัติเดียวคือมาเรียน อย่าขาดไลฟ์ อันนี้ไม่ใช่เฟซหลักผมนะเฟซหลักผมอีกเฟซหนึ่งอย่าขาดไลฟ์ไม่เข้าใจถาม นะ ถ้าคุณอยากถ้าผมจะแนะนำอะไรฉลาดฉลาดให้ อย่าไปถามคนที่มันไม่มีผลลัพธ์ เข้าใจไหมฉลาดถามหน่อย เวลาจะถามอ่ะถามไอ้พวกที่มันไม่มีมีคนที่มีผลลัพธ์ ไอ้พวกที่มันไม่มีผลลัพธ์อย่าไปถามอย่าไปถามเลยข้อมูลไร้สาระถูกปะฉลาดถามเลยสิ สมมติคุณกลับไปยกตัวอย่างเช่น นะถ้าคุณอยากจะมีรายได้หลักล้านคุณก็ต้อง ถามไอ้พวกที่มีรายได้หลักล้านดิ เข้าใจไหมต้องฉลาดถาม ผมเนี่ยเวลาทำธุรกิจผมก็มาทำขายตรงผมไม่ไปโง่ถามคนที่แบบไม่มีจะแดกหรอก เพราะว่าอะไร คนนั้นไม่มีกินขายไม่ได้ไม่เกี่ยวกับเราเลยคุณว่ามันเกี่ยวไหมเราต้องเหมือนเขาเหรอ อ่ะนี่ผมถามคุณลองคิดดูนะ เพราะฉะนั้นคุณอยากมีผลลัพธ์เหมือนใคร โอเคอยากมีชีวิตเหมือนใคร ถามคนนั้นเรียนรู้กับคนคนนั้น หรือมานั่งดูไลฟ์ นะ สิ่งที่อยากจะแนะนำวันนี้ ไปเซ็นใบลาออกจากการเป็นตัวเองซะ อย่าเป็นตัวเองให้มาก ตอนนี้ต้องหาต้นแบบ โอเคไหม กูจะเป็นของกูอย่างเงี้ยชิบหายมาเยอะแล้ว ต้องเอาต้นแบบมาแล้วเรียนรู้จากเขา นะโอเคไหมครับ นะใช้สมองเขาแต่เป็นการกระทำของเราแล้วมันจะค่อยๆเติบโตเรามองไม่เห็นหรอก เยอะตอนนี้ท่านเคยขับรถตอนกลางคืนปะเคยปะ ท่านว่าไฟหน้ารถเนี่ย ไฟหน้ารถเนี่ย มันเห็นแค่ไหนเต็มที่ก็ร้อยเมตรถูกปะ คุณต้องเชื่ออะไร เชื่อ จี พี เอส เชื่อ Google ไม่ใช่เชื่อถูกปะ สมมติว่าคุณขับรถเนี่ยไฟหน้ารถเนี่ยมันเห็นแค่ร้อยเมตรโอ้ยแม่ทางตันว่ะกูไม่ไปดีกว่า คุณต้องเชื่อ จี พี เอส มันถึงจะถึงไงถูกปะล่ะ เพราะฉะนั้นตอนนี้คุณอาจจะมองไม่เห็นภาพว่าคุณจะไปแตะหนึ่งแสนยังไงคุณจะไปมีรายได้หนึ่งล้านยังไงนึกไม่ออกหรอก เพราะว่าคุณยังมองไม่เห็น คุณต้องถามคนหรือเชื่อคนที่เขาเคยทำมาก่อนนู่น คนที่เขาเคยเดินมาก่อนนู่นมันถึงจะได้ไง มันขึ้นอยู่ว่าคุณจะเชื่อมากเชื่อน้อย โอเคไหม เพราะฉะนั้นทุกคนเข้ามาที่นี่บอกกันเลยว่าที่นี่ไม่ใช่งานประจำ โอเค ที่นี่คือธุรกิจและทุกคนเข้ามาที่นี่ทุกคนจะได้เป็นเจ้าของธุรกิจร่วมกันคุณคือเจ้าของนะ ระบบทั้งหมดที่ผมสร้างมาให้เนี่ยคุณคือเจ้าของนะ คุณเป็นเจ้าของระบบทั้งหมดเลยมีสินค้ามีระบบส่งของมีพนักงานมีทุกสิ่งทุกอย่างให้ ผมเป็นแค่ผู้สร้างระบบให้เฉยๆถูกปะ สินค้าห้าแสนชิ้นเปรียบเสมือนของคุณเข้าใจไหมคุณแค่ไม่ต้องสต็อกไงแอปเป็นของคุณคุณแค่ไม่ต้องมาพัฒนา ระบบปิดการขายในกลุ่มนี้เป็นของคุณมีคนทำให้กลุ่มสอนงานเป็นของคุณมีคนทำให้หน้าที่คุณคือมาทำการตลาดมาสร้างลูกค้าของตัวเองมาเรียนรู้ทำยังไงถึงจะมีลูกค้ามากขึ้นทำยังไงถึงจะเติบโตขึ้น แค่นั้นเอง เห็นไหม อ่ะทีนี้ นะเดี๋ยววันนี้เราจะมาสัมภาษณ์น้องๆคนที่มีรายได้ผมมีน้องคนหนึ่งอ่ะโอ้โหไอ้น้องโบไอ้โบไอ้ดาวเตรียมสัมภาษณ์ด้วยนะคนที่มีรายได้หลักล้านนะเตรียมตัวด้วย นะ มีเด็กแม่บ้านรายได้เดือนเป็นล้านไม่ใช่มีรายได้รวมๆกันเป็นล้านมาไม่ถึงปีอ่ะ นะเดี๋ยวเรามาฟังนะทีนี้ อ่ะ ผมจะบอกวิธีการทำงานให้เรามีระบบด้วย ก่อนอื่นต้องรู้ก่อนว่า Droprich มันคืออะไรนะ จะได้ไม่งง Droprich คืออะไรครับ Droprich เป็นบริษัทขายอาหารเสริม พอเรามีอาหารเสริมแล้วต่อไปเรามี Product แล้วนะเรามี Product แล้ว ต่อไปเราก็ต้องมีอะไร มีเพจมีช่องทางจัดจำหน่ายถูกปะเรามีสินค้าเราก็ต้องมีช่องทางจัดจำหน่าย มี Product แล้วมีเพจช่องทางจัดจำหน่ายทีนี้ผมทำยังไงผมคิดว่าเฮ้ยไม่อยากให้ ทีมงานเราลงทุนว่ะ เข้าใจไหมไม่อยากให้ทีมงานเราลงทุนว่ะ ทำยังไงดีวะเขียนแอปขึ้นมาใช้เงินเขียนแอปขึ้นมาหมดไปยี่สิบกว่าล้านละ เขียนแอปขึ้นมาเพื่อที่จะให้ทุกคนเนี่ยสามารถทำธุรกิจอยู่ที่ไหนก็ได้บนโลกใบนี้โดยที่คุณไม่ต้องเอาของไปกองอยู่ที่บ้าน เราเลยต้องเขียนแอปขึ้นมา เข้าใจ พอเราเขียนแอปขึ้นมาดีไหมดีเพราะว่าอะไรเพราะว่าใครอยากซื้อก็กดเข้าไปซื้อในแอปเลยคุณว่าดีไหม เราสามารถทำธุรกิจได้ เราสามารถขายของได้เป็นแสนๆเป็นล้านชิ้นได้แค่เรามีแอปคุณว่ามันดีปะปกติถ้าเราขายของเนี่ยเราจะต้องสต็อกเอาของไปกองอยู่ที่บ้านถูกปะแต่คนที่ทำ Droprich ไม่ต้อง คุณมีมือถือเครื่องเดียวคุณขายของได้กี่แสนกี่ล้านชิ้นก็ได้ อยู่ที่ไหนก็ได้ ใช้เวลาว่างก็ได้ แล้วคุณไม่ต้องมาเสี่ยงลงทุนด้วยเรามีโกดังไว้ส่งสินค้ามีโกดังแพ็คของ พอมีแอปเสร็จปุ๊บ นะ เราขายที่ไหนก็ได้เราเขียนขึ้นมาสามเวอร์ชันเลยโหลดใน Google ด้วย โหลดใน App Store ด้วยโหลดในหัวเว่ยแล้วเพื่อนๆมีเหมือนตอนนี้เพื่อนๆมีธุรกิจเป็นของตัวเอง มีแอปเป็นของตัวเองแล้วมีสินค้าประมาณ สี่ห้า แสนชิ้นคุณคิดดูดิคุณไม่ตื่นเต้นได้ไงวะเพราะปกติคุณจะทำธุรกิจเนี่ยคุณจะต้องมีของอยู่ที่บ้านคุณต้องไปเปิดพงเปิดเพจแล้วก็ขายเว้ยอันเนี้ย คุณแม่งมีธุรกิจแล้วอะ เข้าใจไหมไม่ตื่นเต้นได้ยังไงทนไหวหรอ ไม่เสี่ยงด้วยนะ เข้าใจไหม ทีนี้ แอปพลิเคชันเนี่ยมันก็เป็นเหมือนร้านค้าออนไลน์ขนาดใหญ่ โอเคเป็นเหมือนร้านค้าออนไลน์ขนาดใหญ่ นะ มีสินค้าละมีร้านค้าออนไลน์ขนาดใหญ่ละ ทีนี้คนที่จะทำธุรกิจ จดนะ ถ้าเพื่อนๆอยากจะมีธุรกิจเพื่อนๆแค่มี ไอ ดี จดลงไป มี ไอ ดี มันจะมีทั้งหมดสาม ไอ ดี ด้วยกัน ไอ ดี พี เอ็น กำไรชิ้นละสามร้อยบาท สินค้าราคา หนึ่งพันสองร้อย นะยกตัวอย่างสินค้าราคา หนึ่งพันสองร้อย นะ ซี อี โอ นะกำไรชิ้นละ หกร้อยบาท พี เอ็น เนี่ยเปรียบง่ายๆคือเป็นพนักงานขายเราเปิดนะเรามี ไอ ดี แรกเราจะเป็นพนักงานขายก่อนเราจะได้ชิ้นละสามร้อยก่อน นะเราได้ชิ้นละสามร้อยทุกคนจะต้องเริ่มต้นจาก พี เอ็น ก่อน กำไรชิ้นละสามร้อยอ่า นะเขียนนะ ทีนี้บริษัทบอกว่าถ้าคุณเนี่ยขายได้สามสิบกล่องนะขายสะสมไปสิบกล่องเนี่ย ในสามสิบกล่องเนี่ย คุณจะเปลี่ยนมาเป็นผู้จัดการฝ่ายขาย นะคุณจะเปลี่ยนเป็นผู้จัดการฝ่ายขายคือ ซี อี โอ คุณจะได้กำไรชิ้นละหกร้อยบาทปกติคุณได้กำไรเท่าไหร่ สามร้อยทีนี้เปลี่ยนมาเป็นหกร้อยแล้วอ่า ทีนี้บริษัทบอกว่าถ้าคุณขายได้สามร้อยกล่องคุณจะเปลี่ยนไปเป็น บี โอ บี โอ เนี่ยกำไรชิ้นละประมาณแปดร้อยบาท นะกำไรชิ้นละแปดร้อยบาทคุณเป็น บี โอ เนี่ยชิ้นที่สามร้อยหนึ่งขึ้นไปคุณจะได้ชิ้นละแปดร้อยกำไรประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เห็นไหม บี โอ เนี่ยเปรียบเสมือนเจ้าของธุรกิจนะแรกๆเราเริ่มต้นกำไรชิ้นละสามร้อย หกร้อยแล้วก็แปดร้อย นะ ทีนี้ ที่ขายของได้สามสิบชิ้นเราจะเป็น ซี อี โอ ขายของได้สามร้อยชิ้นเราจะเป็น บี โอ เราไม่ได้ขายคนเดียว เราไม่ได้ขายคนเดียว นะทุกคนช่วยกันขาย นะทีมใครทีมมันนะ ทีมไหนขายได้เร็วก็มีโอกาสที่จะไปแตะ บี โอ ไวแค่นั้นเองรูปแบบการขายของเรารูปแบบการขายของเราเรานี่ไม่ต้องไปหิ้วของไปส่งของไม่ต้อง นะรูปแบบการขายเราเป็นแบบนี้ อันดับแรกเรามี ไอ ดี ก่อน นะ อันดับแรกเรามี ไอ ดี ก่อนสมมติเราเป็น ไอ ดี พี เอ็น เราได้กำไรชิ้นละสามร้อย ทีนี้สิ่งที่น่าตื่นเต้นอยู่ตรงนี้ บริษัท มี ระบบขายให้ นะบริษัทมีระบบขายให้คุณว่าตื่นเต้นปะ มันจะดีไหมถ้าคุณไม่ต้องขายเองแล้วคุณมีกำไรดีหรือไม่ดีอาเมนมาดีหรือเปล่า คุณมีกำไรชิ้นละสามร้อยหกร้อยแปดร้อยแบบที่คุณไม่จำเป็นต้องขายเองคุณว่าดีปะผมว่าดีนะเพราะว่าบางคนเนี่ยขายไม่เป็นถ้าไปขายอีกตายแน่นอน บริษัทรู้อยู่แล้วว่าคุณจะขายไม่เป็น ได้ ผมสร้างระบบขึ้นมาขายให้ระบบขายให้คือกลุ่มนี้ กลุ่มนี้เป็นกลุ่มขายของเป็นกลุ่มระบบขายของ นะกลุ่มนี้เป็นกลุ่มขายของ นะจะมีคนที่มีรายได้หลักล้านมาขายให้ มีพี่ตาย พี่นก น้องทิพย์ ผมมาช่วยขายให้ ดีปะและถ้ามีคนช้อปปิ้งมีคนซื้อเราได้ตังค์ดีหรือไม่ดี ง่ายนิดเดียวอ่ะทีนี้เรามี ไอ ดี เป็นของตัวเองทีนี้เราจะมีลูกค้าได้ไง ง่ายนิดเดียว เราก็แค่ มีคนโหลดแอป คนโหลดแอปคืออะไรคนโหลดแอปคือคนที่จะมาเยี่ยมชมร้านค้าเราคิดง่ายๆคิดง่ายๆอันดับแรกก่อนที่เราจะขายได้เราจะต้องมีคนมาเยี่ยมชมร้านค้าก่อนไหมถูกปะ มีคนมาเยี่ยมชมร้านค้าเราถึงจะขายได้เพราะฉะนั้น ใครก็ตามที่มียอดดาวน์โหลดเยอะแสดงว่ามีคนมาเยี่ยมชมร้านค้าเยอะ ถ้าคุณมามีคนมาเยี่ยมชมร้านค้าเยอะเสร็จแล้วปุ๊บคุณทำยังไง คุณก็แค่ส่งลิงก์กลุ่ม ให้ทุกคนที่โหลดแอปแล้วบอกเนี่ยเข้ามาในกลุ่มนี้นะกลุ่มเนี้ยเป็นกลุ่มสอนขายมีกลุ่มสร้างรายได้ดึงทุกคนเข้ามาในกลุ่มนี้แล้วถ้าเขาเข้ามาในที่ เขาอยากกินสินค้าเขาอยากทำธุรกิจเขาอยากทำอะไรก็แล้วแต่ เมื่อไหร่ก็ตามที่เขากดช้อปปิ้งตอนตีสามปุ๊บ กดช้อปปิ้งจ่ายเงินตอนตีสามปุ๊บเวลาจ่ายเงินจ่ายในแอป Droprich บริษัทก็จะเช็คเลยว่าเฮ้ยไอสินค้าเนี้ย สินค้าไอกล่องเนี้ย มาจากไหนใครเป็นคนสั่งเช็คปั๊บเอ้าคนนี้เป็นคนสั่งอ้าวแล้วใครเป็นคนที่พามาเยี่ยมชมร้านค้าวะอ้าวเรานี่หว่า บริษัทจ่ายเงินเข้าไปใน ไอ ดี เราเลยปังตามจำนวน rate ชิ้นเลย ตอนเช้ามาบริษัทส่งสินค้าให้คิดดูดิบริษัทส่งเงินไปใน ไอ ดี คุณแล้วก็ส่งสินค้าไปยังลูกค้าโดยที่คุณอาจจะยังไม่ตื่นด้วยซ้ำ คอมพิวเตอร์มันจะส่งเงินไปทันทีใน ไอ ดี คุณปัง ตอนเช้าบริษัทส่งสินค้าไปหาลูกค้าปัง คุณกดถอนเงินได้เลย real time ทั้งๆที่คุณแบบเฮ้ยคุณยังไม่ได้ทำอะไรเลย มีเงินเข้าแล้วเห็นไหม เพราะฉะนั้น ยิ่งคุณมีคนโหลดแอปมากเท่าไหร่คือคนมาเยี่ยมชมร้านค้าจะมีโอกาส ขายได้มากขึ้น เข้าใจหรือเปล่า เก็ตไหม คนเขาช้อปปิ้งเอง แสดงว่าหน้าที่ของเราคือไปทำการตลาดสร้างยอดดาวน์โหลดเหมือนพาคนมาเยี่ยมชมร้านค้า เข้าใจหรือเปล่าถ้าไม่มีคนมาเยี่ยมช้าแล้วแล้วถ้าไม่มีคนมาเยี่ยมชมร้านค้าล่ะขายได้ไหมไม่ได้ คุณจะซื้อของใน Shopee Lazada คุณต้องโหลดแอปเขาก่อนถูกปะคุณจะสั่งของใน ไลน์ แมนคุณต้องโหลดแอปเหมือนเหมือนกันใน Droprich เขาจะต้องโหลดแอปก่อน คือเยี่ยมชมร้านค้าผูกโค้ดให้เรียบร้อยโหลดแอปปุ๊บผูกโค้ดให้เรียบร้อย หลังจากนั้นรอเงินเข้า เข้าใจหรือเปล่า Droprich ส่งสินค้าให้จ่ายเงินไปใน ไอ ดี คุณคุณกดถอนเงินและที่สำคัญหักภาษีนะที่จ่ายคนไทยหัก สามเปอร์เซ็นต์ คนต่างประเทศหัก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และใบทวีห้าสิบนี้คุณจะเอาไปซื้อบ้านซื้อรถผ่อนได้ทุกสิ่งทุกอย่างเพราะว่าเราจ่ายภาษีถูกต้องตามกฎหมายสินค้ามีอย.เงินทุกบาททุกสตางค์หรือแม้แดงเดียวที่คุณถอนออกจาก Droprich จ่ายภาษีหมด เพราะว่าเราจะไม่มีทางที่จะไม่จ่ายภาษี เพราะว่าปลาเน่าตัวหนึ่งไม่ตายทั้งเข่ง เราไม่มีทางที่จะทำแบบนั้นเพราะฉะนั้นเงินทุกบาททุกสตางค์เราจะนำส่งภาษีส่วนคุณจะเอาใบทวีห้าสิบห้าศูนย์นั้นไปผ่อนรถผ่อนบ้านอันนั้นเป็นเรื่องของคุณ เข้าใจหรือเปล่า นะ มีใบสคบมีอย.มีเอกสารตามกฎหมายครบทุกสิ่งทุกอย่าง นะ <coughs> คุณสามารถเอาเอกสารไปตรวจสอบได้ไปเช็คได้เลยนะ กรมอะไรก็แล้วแต่เอาไปเช็คเอาไปตรวจเพราะฉะนั้น หน้าที่ของคุณก็คือ มีคนโหลดแอปอ่าและก็ดึงเข้ามาในกลุ่มนี้แค่นั้นทำได้ไหมถ้าทำไม่ได้ไม่ต้องทำแล้วที่น่าตื่นเต้นไปกว่านั้นบริษัทลงทุนสต็อกสินค้าเอากล่องมาที่สินค้า บริษัทลงทุนให้คุณเอามุกนี้ไปจ่าย ไฟเบอร์ซองละ หนึ่งร้อยยี่สิบบาท ไฟเบอร์ซองละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเราแจกสองซองมูลค่าสองร้อยสี่สิบบาทให้คุณเอาไปแจก นะ โอเคทุกคนที่โหลดแอป จะได้อันนี้ฟรีมูลค่าสองร้อยสี่สิบบาทค่าส่งออกเอง เราส่งทั่วประเทศค่าส่ง สี่สิบ ห้าสิบบาทออกเองเพราะฉะนั้น ถ้าคุณเอาสินค้าไปให้เขาเฮ้ยเรามีสินค้าเซตทดลองที่กินแล้วขี้พุ่งหน้าท้องแบนราบมูลค่าสองร้อยสี่สิบบาทฟรีคุณคิดว่าเขาโหลดปะ โหลดอยู่แล้ว พอเขาโหลดปุ๊บคุณก็บอกว่าในกลุ่มนี้มันสามารถสร้างเงินได้นะส่งลิงก์ไปจบแยกย้าย ทำได้ไหมถ้าทำไม่ได้ไม่ต้องเริ่ม นะ ไปแจกได้ไหมคุณคิดว่าอะไรจะง่ายกว่ากันระหว่างเอาไปให้กับไปขายของ คุณว่าอะไรง่ายกว่ากันอย่าไปขาย ขายไม่ได้เอาไปแจก เขากินเสร็จปุ๊บชอบเขาจะกลับมาสั่งอัตโนมัติ โอเค เพราะฉะนั้นกลุ่มนี้เป็นกลุ่มปิดการขายผมไม่ได้ให้คุณเอาไปคุยธุรกิจ ให้คุณไปสร้างยอดดาวน์โหลดแค่นั้นคุณจะคุยด้วยวิธีอะไรก็ได้สั้นๆอย่าเยอะ ตื่นเต้นทำให้สงสัยแล้วก็ดึงเข้ามาในกลุ่มนี้ เข้าใจหรือเปล่าทำได้ไหม กลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มปิดการขายให้ นะเน้นยอดดาวน์โหลดให้ได้เยอะสุดเท่าที่เป็นไปได้แค่นั้น กำไรชิ้นละสามร้อยหกร้อยแปดร้อย นะแล้วแต่คุณก็ค่อยเลื่อนตำแหน่ง ทีนี้ คุณอยากให้คนเนี่ย ไม่เอาแค่เซ็ตทดลองไปกินแต่อยากให้เขาซื้อเลยไหม เขาซื้อกดซื้อเดี๋ยวนั้น โอเค คุณอยากให้เขาซื้อเดี๋ยวนั้นเลยไหม เขาโหลดแอปปุ๊บเขากดซื้อตอนนั้นเงินเด้งตอนนั้นเลยคุณอยากไหมถ้าคุณอยากให้เขาซื้อเดี๋ยวนั้นตอนนั้น ง่ายทีเดียวนี่เป็นวิธีที่ง่ายสุดบนโลกใบนี้ คือคุณ มี ผลลัพธ์หรือรีวิว โอเค เพราะฉะนั้น หน้าที่ของคุณคือ กินผลิตภัณฑ์อย่างจริงจัง ใช้จริงจังเพื่อที่คุณจะได้มีผลลัพธ์พอคุณมีผลลัพธ์เฮ้ยมึงแดกอะไรกูขอแดกบ้างหรือมึงใช้อะไรกูขอใช้บ้างเฮ้ยมึงไปทำอะไรมาทำไมมึงดูดีขึ้น คุณก็จะบอกว่าอ๋อฉันกินตัวนี้ แล้วขายไหมไม่ได้ขายแล้วทำไงเอาไปสั่งในแอปให้โหลดแอปเลย แล้วทำยังไงมึงก็กรอกที่อยู่แล้วก็โอนไปเลยสแกนไปเลยพอเขากดสั่งปุ๊บบริษัท Droprich ส่งสินค้าไปปั๊บเงินเด้งเข้าคุณเขาไม่รู้เรื่องเลย เงินเด้งเข้าคุณอ่ะ คุณไม่ต้องออกอาการว่าคุณขายเลยเพราะว่าเงินมันจะเด้งหลังบ้านเพราะฉะนั้นคุณแค่เอารีวิวไปโชว์ไว้อ๋อตัวนี้มันดีมากนี่ฉันลดไปยี่สิบโลคุณว่าเขากินปะแล้วซื้อยังไงอ๋อในแอปเลยในแอปเลยช้อปปิ้งเอาเลย
ขวน่ะไม่ได้เรียนตั้งแต่ตอนนั้นแล้วฟังภาษาไทยก็ไม่รู้เรื่องมีอะไรได้ประมาณสองแสนกว่า สวัสดีค่ะหนูชื่อน้องพอค่ะหนูเป็นโคเกรียนนะคะตั้งแต่เด็กเจ็บขวดแปดขวดน่ะไม่ได้เรียนตั้งแต่ตอนนั้นแล้วได้เรียนหนังสือก็นิดเดียวเพราะว่าพ่อแม่ก็แย่ๆกันออกออกจากโรงเรียนแล้วก็ไปทำงานกับแม่ปลูกข้าวตากข้าวหนูเห็นว่าเพื่ออะไรก็ขึ้นมาในมือไทยได้เรียนพ่อแม่แม่หนูก็อยากดูแลตัวเองเป็นอยู่ที่บ้านก็อยู่แบบนั้นที่วันนึงไม่พอกินเลยค่ะไม่พอใจเลยหนูก็เลยขึ้นมาค่ะขึ้นมาทำงานได้ประมาณสี่ถึงห้าปีแล้วค่ะทำงานอาชีพแม่บ้านค่ะ ดูแลโคแก่โคติดเตียทำทุกอย่างค่ะแล้วก็ดูแลเด็กด้วยค่ะเงินเดือนประมาณแค่ว่าหกพันบาทเองค่ะฟังภาษาไทยก็ไม่รู้เรื่องบางทีก็โดนด่านะคะภาษาพม่าให้เขียนก็เขียนไม่เป็นภาษาไทยก็ฟังไม่ออกแล้วก็เขียนก็ไม่เป็นอีกไม่ได้เรียนหนังสือตั้งแต่เด็กหนูสมองไม่ดีอ่ะหนูเรียนหนังสือไม่รู้เรื่องกอไก่ตัวหนึ่งขอให้อ่านประมาณสี่รอบหนูอ่านไม่รู้เรื่องแล้วก็ไม่มีใครแบบสอนอ่ะก็เลยไม่ได้เรียนหนังสือตอนนั้นหนูไม่รู้จักติดต่อเลยเฟซบุ๊กก็หนูเล่นไม่ค่อยเป็นค่ะแต่ว่าหนูดูในเฟซบุ๊กพี่ๆเขาแบบทำงานเออได้เงินแบบนี้เจอแอป droprich นี้เจอกับพี่คนนี้พี่ก็แนะนำให้หนูก็ไปเรียนรู้เลยค่ะบอลไลน์อ่ะคลิปหนึ่งอ่ะหนูต้องฟังสองถึงสามรอบหนูบอกกับตัวตลอดว่าหนูต้องเขียนต้องอดทนนะคะหนูต้องทำได้หนูทำ droprich ประมาณแค่สองเดือนกว่าค่ะมีอะไรได้ประมาณสองแสนกว่าตอนนี้ก็ได้ออกจากงานประจำแล้วด้วยค่ะได้ซื้อ ไอโฟน ซื้อทองตั้งแต่เกิดน่ะไม่เคยจ่ายเลยค่ะได้ส่งเงินให้แม่หนูแชร์หนี้ให้แม่ได้แม่ก็ภูมิใจในตัวหนูมากตอนนี้ไม่อยากได้อะไรก็หนูให้ได้หมดไม่เคยเชื่อว่าเด็กแบบไม่รู้เรื่องคนเหนือคือมาถึงขนาดนี้หนูอยากจะขอบคุณแอดดอปลีมากๆแล้วก็อยากขอบคุณคนที่แนะนำให้หนูด้วยค่ะที่ได้เจอกันแบบนี้ขอบคุณมากๆค่ะบอกว่าที่ทำให้หนูตาสว่างขึ้นชีวิตหนูเปลี่ยนไปใหม่หมดเลยค่ะขอบคุณมากๆเป้าหมายของหนูหนูอยากสร้างบ้านหลังใหม่ให้แม่ปีละสองปีนี้ค่ะจะสร้างบ้านหลังใหม่ให้แม่ให้ได้ค่ะ
เพราะมีหนี้เยอะมากเลยประมาณสามแสนกว่าบาทค่ะ คุณหนึ่งเขาดูถูกดูแคลนรังแกเราว่าเราด่าเรา รายได้รวมหนูประมาณหนึ่งแสนห้า หนูชื่อเล่นชื่อพลอยนะคะอายุยี่สิบหกค่ะเหตุผลที่หนูมาอยู่เมืองไทยนะคะเพราะว่าหนูอยากใช้หนี้ช่วยพ่อค่ะเพราะมีหนี้เยอะมากเลยพ่อเล่นพนันนะคะประมาณสามแสนกว่าบาทค่ะหนูมาเมืองไทยตั้งแต่หนูอายุสิบแปดค่ะหนูมาไม่ถูกกฎหมายค่ะตอนแรกหนูมาลำบากมากเลยเราจะไปทำงานก็ไม่ถูกกฎหมายเขาก็จะไม่รับค่ะหนูก็ต้องอยู่เมืองไทยหนูต้องอยู่กับพ่อประมาณปีนึงหนูถึงจะไปทำพาสปอร์ตไปทำใบอนุญาตทำงานได้ค่ะคนอื่นเขาดูถูกดูแคลนถ้าสมมติว่าเราทำงานด้วยกันใช่ไหมคะคนไทยกับคนพม่าเขาก็จะแบ่งแยกค่ะบางทีรังแกเราว่าเราด่าเราตัวเองตัวเองไม่ทำงานอะไรเลยแต่พวกหนูต้องทำทุกอย่างโรงงานอื่นเขาให้สิทธิ์เท่าเทียมกันทุกโรงงานแต่ว่าโรงงานที่หนูทำเขาให้สิทธิ์ไม่เท่าเทียมกันค่ะคนไทยอ่ะเขาก็จะให้โบนัสแต่พวกหนูเป็นพม่าเขาไม่ให้โบนัสเขาก็อยู่สบายตามสบายเดินไปเดินมาถ้าสมมติว่าสิ้นปีพื้นเขาก็ได้โบนัสได้ค่าแรงเยอะกว่าอีกหนูก็คิดว่าหนูไม่อยากทำงานที่นี่แล้วหนูอยากทำงานที่อื่นหนูอยากหางานที่มันดีๆที่แบบว่าเราไม่ต้องลำบากขนาดนี้ เจอ Droprich ในเฟซค่ะหนูก็กลัวใช่ไหมคะยังไงเราก็มีหนี้เยอะแล้วกลัวโดนหลอกกลัวโดนนู่นโดนนี่ใช่ไหมคะแต่ความจริงก็ถ้าสมมติเขาจะหลอกไม่มีเงินให้หลอกหรอกแต่ก็ก็กลัวค่ะหนูก็ศึกษาประมาณเดือนนึงค่ะหนูถึงจะเข้าไปเปิดร้านค่ะหนูทาน Droprich มาสี่เดือนแล้วค่ะรายได้รวมหนูเท่า ประมาณหนึ่งแสนค่ะเป็นแปลชีวิตหนูเยอะมากแล้วหนูอะตอนนี้หนูไม่อยากทำงานรายวันแล้วหนูก็ออกจากโรงงานแล้วค่ะหนูไม่เคยคิดว่าตัวเองจะเจอโอกาสแบบนี้ค่ะหนูดีใจมากๆที่เจอดอกดีนะคะตอนนี้หนูก็ใช้หนี้ได้ประมาณแสนกว่าบาทแล้วหนูก็ดีใจมากเลยค่ะพ่อแม่ก็ดีใจกับหนูหนูอยากขอบคุณบล็อกกุมภาที่ก่อตั้งดอกดีให้นะคะเพราะว่าถ้าหนูไม่เจอดอกดีหนูไม่เจอบล็อกกุมภาหนูจะไม่มีวันนี้ค่ะ
ประมาณแปดเดือน มีหนี้ติดมาด้วยประมาณ สี่ห้า แสนเนี่ย ตอนนี้รายได้รวมทั้งหมดก็อยู่ที่ประมาณเจ็ดล้านแปดแสนบาทค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนกนะคะนิติการปีดาค่ะ อายุ สามสิบหก ปี ก่อนหน้านี้ก็เป็นแม่ค้าค่ะ เป็นแม่ค้าตลาดนัดที่อุบลค่ะ ตอนนั้นก็คือเพิ่งจะไปลงทุนเป็นแม่ค้าเองนะ ประมาณแสนหนึ่งอะเพราะว่าตอนนั้นคือเราไม่มีไม่มีเงินไม่มีงาน เราเพิ่งจะแบบมีลูกอะไรประมาณเนี้ย ก็ไปขายได้ประมาณ สี่ เดือนค่ะ รายได้ตอนนั้นก็คือได้กำไรเฉลี่ยเดือนละประมาณ สองหมื่น ค่ะ แต่ว่าค่าใช้จ่ายเราเยอะ คือเราอยู่อย่างประหยัดเลยค่ะ แค่กับข้าวถุงได้แค่แบบถุงละยี่สิบบาทแค่นั้น จุดที่ผ่านก็คือว่ามันมีโควิดปิดตลาดแล้วก็คือไม่สามารถที่จะไปขายได้แล้ว แต่เรารอให้ตลาดเปิดนะ เพื่อที่แบบว่าเราไม่มีช่องทางอื่นในการแบบหารายได้แล้วอะคือรอประมาณสองเดือนสุดท้ายก็คือแบบรอไม่ไหวแล้ว เพราะว่าเราต้องจ่ายค่าเช่าตึกมีค่าใช้จ่าย ก็คือกลับบ้านนอกเลยค่ะ ไปพึ่งพ่อพึ่งแม่ประมาณนี้ว่างงานเลยค่ะ ประมาณแปดเดือน คือรู้สึกแย่มาก รู้สึกแย่ตรงที่ว่าเฮ้ยเราอายุแบบเท่านี้แล้วนะทำไมเราไม่สามารถที่จะรับผิดชอบได้ แม้กระทั่งตัวเราเอง ลูกเราหรือว่าแบบครอบครัวเรา เรามีค่าใช้จ่ายเยอะด้วย เรามีหนี้ติดมาด้วยประมาณ สี่ห้า แสนเนี่ย บางทีมันถึงจุดที่เราต้องจ่ายหนี้เราต้องให้พ่อกับแม่ไปกู้อะเพื่อที่จะเอาเงินมาให้เราแบบไปจ่ายหนี้มาเจอเพราะว่ามาเปิดเฟซแล้วก็คือเห็นเพื่อนโพสต์ว่าแอปเนี้ยคือสามารถสร้างรายได้ได้ เราอยากรู้ก็เลยแบบว่าทักไปถาม เขาก็เลยโทรกลับมาว่ามันเป็นแบบนี้นะแบบนี้นะ แล้วก็คือให้เราเข้าไปเรียนรู้ในเดือนแรกอะก็คือเลี้ยงลูกไปด้วย แล้วก็คือทำไปด้วย เดือนแรกได้ สองหมื่น สามเดือนเนี่ยผ่านไปได้ประมาณแสนกว่าบาทละ หลังจากนั้นก็ทำ TikTok มาเนี่ยเข้าไปเรียนรู้ตั้งแต่เดือนมีนาจนถึงผ่านไปประมาณหกเดือนนะคะ ตอนนี้รายได้รวมทั้งหมดก็อยู่ที่ประมาณเจ็ดล้านแปดแสนบาทค่ะ ก็อยากขอบคุณบอสที่ให้โอกาสให้โอกาสทั้งตัวเราแล้วก็หลายๆคนอะที่เขาสามารถเข้ามาทำธุรกิจได้โดยที่เขาแบบไม่ได้มีต้นทุนทั้งเงินแล้วก็ทั้งความรู้ทำให้เขาสามารถเป็นเจ้าของบริษัทได้ แล้วก็มีรายได้แบบหลักแสนหลักล้านได้เลย